โอ้ได้ผำเด้อพี่น้องเด้อนี่เขียวๆนี่ผำเครื่องมันก็สิมีหัวจิงไค ผักอีตูนอ่อนหอมครับนี่โอ้ยใส่เครื่องเครื่องอ่อมผำต้มหมูให้มันเปื่อยๆก่อนเด้อพี่น้องใส่น้ำยานางบาดนี้ ใส่ใบมะกรูดหอมๆลงไป หมูนี่คันบ่เปื่อยนี่มันสิบ่คักเนาะครับเนาะเราต้องต้มให้มันเปื่อยๆซะก่อน แล้วก็ใส่หัวจิงไคลงไป ใส่ข่าอ่อนนะพี่น้องนี่ข่าอ่อนพริกสดนำ เพิ่มความจวดจ๊าด ตำใส่ก็มีครับ ใส่สดๆก็มี โอ้น้ำปลาแดกนัวๆใส่คือเก่าพี่น้อง แกงผำมื้อนี้บ่าวดำพาแกงผำ ผงชูรสตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อผงชูรส มักนัวๆก็ใส่หลายๆโลดนี่ เอาผำลงบาดนี้ ใส่น้ำพอดีสด โอ้ยเขียวงามคักเนาะพี่น้องเนาะผำผำนี่มาแต่ธรรมชาติเลยเด้อนี่พี่น้องอันเพิ่นเลี้ยงอยู่ในหนองสาครับนี่ เอาคนเลยบาดนี้ โอ้ หอมผักอีตูเลยได้พี่น้องเอ้ยนี่ ทั้งผักอีตูทั้งข่าอ่อนบาดนี้ไปแซ่บๆนำบ่าวดำคือเก่าและทงไร่ทงนาพู้น
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ขู่สู่คนมื้อนี้บ่าวดำได้เป็นแกงผำครับแกงผำใส่กระดูกหมูเปื่อยๆเลยได้นี่พี่น้อง เอาแบบร่อนดูกเลย <laughs> เห็นบ่ ใส่กระดูกหมูใหญ่ๆเลย เขียวๆนี่เพิ่นเอิ้นว่าผำครับนี่อยู่ใต้น้ำเอออยู่เทิงน้ำบ่คือเท่าครับเท่านี่สิอยู่ใต้น้ำอันนี้สิอยู่เทิงๆพี่น้ำมันสะอาดเด้อพี่น้องเด้อมันจะเป็นเท้าเออเป็นผำนี่ครับบ่สะอาดนี่สิบ่เป็นผำเลยเด้อครับ ใส่กับแจ่วปลาแดกนัวๆคือเก่าเลยพี่น้อง ได้ต้มหน่อไม้ไล่มากินน้ำ กำลังพอดีงามๆเลย แกมผัก กาดแก้วน้ำพี่น้องมาสดฮ้อนๆเลยแหละบาดนี้ เอิงซีมเบิ่งเพิ่นนี่แหละก่อน โอ้ พอดีอุ่นแล้วพี่น้อง มา แซ่บๆน้ำบ่ดำเด้อบาดนี้เด้อ ซีมแจวนี่แหละ โอ้มีมะกอกน้ำเด้อพี่น้องแจว มื้อนี้บรรยากาศดีอีกน้อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ บ่มีฝาบ่มีฝนบ่มีลมโอ้คัก มาหากินแนวแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีๆอืม คือนัวดีแท้แหละ เบิ่งใส่ดูกหมูก่อน ได้มาถาดบากใหญ่เลยพี่น้อง อืม โอ้ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ กูบ่เคยกินกะเดี๋ยวบ่าวดำที่กินเพื่อนะครับเนาะ บ่าวดำว่ามีหลายคนอยู่ดอกสิบ่เคยกิน ของแซ่บบ้านเฮาเลยเด้อพี่น้อง มึง แบบบ่ได้ยำเลยเด้อพี่น้อง อืมตุยคักๆโลด พอดีอุ่นๆพี่น้องเอ้ย หูใส่หูใส่แล้วเนาะ เนาะ พาน้อยบ่ดำไปใส่เนาะ ร้อนดูกหมูนี่พี่น้อง มันๆเลยแหละนี่ อืม คักคักคักพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย พอของแซ่บนั่นนี่บ่าวดำกินเพื่อเลยแล้วนี่ เบิ่งขาอ่อนพี่น้อง หอมๆเลย อืม ต้มหน่อไม้กับเพิ่นนี่แห้งคักเข้ากัน เดี๋ยวบ่ดำจะกินเพื่อผู้บ่เคยกินนะพี่น้อง นี่แหละของแซ่บ คันว่าแกงใส่ปูใส่ปลาก็สิเป็นอีกแบบรสชาติหนึ่งนะครับเนาะใส่หมูสามชั้นหรือว่าใส่กระดูกหมูนี่มันสิออกมันๆ อืม เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นึง ถอดดูก่อนพี่น้อง อืม ขนาดบ่มีฟ้ามีฝนเนี่ยเหงื่อฝนเลยนะครับใส่กับแจวเนี่ย อืม เพิ่มความนัวบ่ บ่ดำว่ามันนัวอยู่แล้ว เฮิงๆมากินเท่านึงนี่ก็แซ่บคักเลยพี่น้องเอ้ยผำนี่ บ่ดำว่าได้กินอู้ตั้งแต่ปีกายนี่แหละ ปีนี้พอดกำลังได้กินเท่านึงพี่น้อง เหลือแต่ไข่ลอยเลย อืมแซ่บหลายกระดูกมันนี่แซ่บ อืม มื้อนี้คือฝนสิตกแต่บ่ตกพี่น้องก็เลยบรรยากาศดีแน่จักน้อยเนาะครับเนาะ เบิ่ง อืม เย็นนัวๆมื้อนี้ เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาผู้เพิ่นบ่เคยกิน เบิ่ง จัดให้เลย อืม ขออนุญาตร้อนนะบัดนี้ อืม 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 พอกระดูกอ่อนแล้วพี่น้อง อืม เบิดน้ำสดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืม ขออนุญาตเงียงแพ้หน่อยแล้วพี่น้อง อืม มึง อืม หูนะ อืม มีหยังกระยาเนาะพี่น้องเนาะคำแนวของเฮิงได้กินเท่านึงนี่ คิดในใจหุ่มหุ่มนั่นแหละทางแสบ อืม ประทานอภัยนำหลายๆ โอ้ คักแห้งเลยพี่น้อง โอ้ มันยังอยู่จักหน่อยนี่ ใช่เลยบ่ โอ้ เบิ่ง จัดใส่จักบาทก่อนพี่น้อง คำเพื่อพี่เพื่อน้องเฮา อืม เอาพอดีแซ่บๆนัวๆเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย บ่าวดำดึกใส่ผู้เดียวแนวแซ่บๆอีสานบ้านเฮาเนาะแจ่วปลาแดก ใส่กับแกงไข่ผำ โอ้ยบรรยากาศจังหน่อยเนาะครับเนาะมื้อนี้ ข้างหลังเขาเขาเจ้านะครับ เป็นหมากกำลังสิเริ่มกลมครับงามๆมื้อนี้ เอาเป็นว่า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวดำ บ่าวดำก็ฮอดหมื่นซับสไครบ์แล้วก็ดีใจนะครับ ก็ขอบคุณ พี่น้องเฮาคือเก่านะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดแชร์ผู้บ่ทันติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำเลยนะครับเด้อ หมื่นซับแล้วเพิ่นว่าจักสิสลองหยังน้อบ่าวดำก็ดีให้กินแนวแปลกๆบ่าวดำก็บ่จักแล้วแนวแปลกๆเอาเป็นว่า แกงผำใส่ปลาแดกนัวๆนี่ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ